จะกลับแล้วเหรอ
เออ ก็ได้ใจอ่ะ
ไม่พอใจมัน
เอา
มึงไม่อยากได้ใจ
ยากนะ เอ
ไม่อยากได้ใจเหรอ
อ ใจจากสัญชัยนี่ยากนะ
เออ
ใจช้ำๆใจช้ำๆ
โอ้ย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 มาไม่หยุดเลย
โอ๊ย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 
เฮ้ยมานะเว้ย
ขอบคุณครับเนย
เสียงดัง
ร้องทำไมเป็นอะไร
อยาก
เป็นอะไรถึงร้อง
กิน spicy carbonara
ไม่ใช
เฮ้ยไม่ใช่
่ โอ้โหรู้จริงปะเนี่ย
ก็ถามว่ารสชาตินี่คืออะไร
พี่เป๊กถ้าเป็นหนูหนูไม่ครบแล้วนะ
มา
เนี่ยขายมาตั้งนานเนี่ยอยู่
นี่กูว่า นี่มึงคิดดูดิวิตามินยังไม่ถึงไหน
มาบอกว่าอันนี้เป็น spicy คาโบนาร่า
เฮ้ยมีเอียปักป่ะกูจะแตกแล้วตอนนี้
กูด้วยเนี่ยขอเอียปักหน่อย
กูจะแตก
เข็มเข้าใจไหมพออะไรเข็มเสียงดังเข็มเป็นเนี่ยแบบเนี้ย
แหม่ แหม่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 
ยังไงนะ
วิตามินยังไม่ถึงแป๊บนึง
เฮ้ยโห
ทำไม
อย่าให้ดัง
จานกระดาษแม่ง
พ่อจะไปไหน
ไม่กูจะกินโชว์
อ๋อ
มี
เขา
เธอทำไมไม่อร่อยใช่ไหม
อย่าเสียงดังขึ้นมานะอย่านะ
เฮ้ยช้อนส้อมให้พ่อหน่อย
อิสุนีก็อิสุนีเถอะ
จริงๆเนี่ยผมขออนุญาตบอกสูตรนิดนึงนะครับ
เฮ้ยไม่มีช่องกลางเหรอแพ้ขอซ่อมอีก
ไม่อยากรู้อ่ะ
ขอซ่อมกลางอันหนึ่ง
อัน เฮ้ยเอานั้นดีกว่านั่นแหละคาโบเหรอ
สูตรง่ายๆ
ผมขออนุญาตบอกสูตรไม่อนุญาตไม่อนุญาตได้ไหมล่ะ
ขออนุญาต ได้อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้
โอ้
อุ้ย
ครับ
my god
โอ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ให้ดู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 
เดี๋ยวนะโอ้โห
ให้ดู
ไม่มีหอยลงหอยลายเลยเหรอ
ก็เนี่ยกำลังจะขออยู่ว่ามีท็อปปิ้งไหมลูก
เนี่ยดูดิ
อันนี้ไปด้วย เออเนี่ย
เนี่ย
ใกล้ไปพี่
พ่อไปโชว์ไปโชว์แล้ว
เออ
ใกล้ไป
อันนี้ spicy คาโบนาร่านะจ๊ะนะจ๊ะ
จิ้มหน่อยจิ้มหน้าจอ จิ้มหน้าจอให้มันชัดหน่อย
คิดถึงพี่ย่าคิดถึงพี่ย่าคิดถึงพี่ย่าพี่ย่าไปไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะแล้วขอยอดปังๆไป
อ่ะแมนไปกิน
คุณกินไปหลายซองแล้วนะ
อันนี้
ตั้งแต่ฉันมาเนี่ย
บวกหนึ่งนะครับ
ก็มันอร่อยอ่ะ
แซบ
เดี๋ยวดู
แซบ
พี่เป๊กซูดนะเดี๋ยวดูพี่เป๊กซูดนะ
โอเคเดี๋ยวขอสู้ตะกี้ก่อน
เดี๋ยวขอซูดก่อนซูดนะหนูเด็กๆนะดูด้วยลูกเป็นไงมึง
ปากจุมาก
พี่ถ้าผมถามจริงเวลาพี่ซูดพี่เคยแบบตวัดขึ้นจมูกไหมไม่เคย
มันต้องเรียนรู้นะเว้ย
จริงเหรออ่ะลองดูเพราะ
นี่พูดถึงบะหมี่ใช่ไหม
เด็กๆลองดูนะเด็กๆลองดูนะลูกเดี๋ยวผมให้พี่ซูดฮึบ
อ่ะ
โอ้โหเนี่ย
พี่เป๊กซูดอีกรอบนะ พี่เป๊กซูดอีกรอบฉันขออีกสัก 1,000 ออเดอร์
ปลาสลิดตามปลาสลิดตาม
อุ้ยอันนี้น่ากิน
ปลาสล
แล้ว
อ่ะ
ิด
ทำไมผมกลืนน้ำลายตามเนี่ย
อันนี้ขายด้วยเหรอ อันนี้ไม่มีเหรอ อันนี้น่ากินเนาะน่ากินกว่าบะหมี่มาเฟียอีก
เออ <laughs>
<laughs>
ตา อยากเข้าไหมอยากเข้าไหมโทษครับ นี่
รู้ปลาสลิดอร่อยจังเลยอ่ะ
น้องๆ คนที่ซื้อไปนะ
นี่ก็คือ
พี่จะบอกให้ว่า เวลาทำบะหมี่มาเฟียเนี่ย ต้ม4 นาทีใช่ไหม ต้มสี่ มันต้มได้แต่4 นาทีถึง6 นาทีแล้วแต่
สี่พอ
คนชอบความแข็งความนุ่มของเส้นแต่ถ้าต้ม4แล้วเราเอาไปผัดต่อเนี่ย แนะนำให้เอาไปผัดกับให้เอา เบคอนกับไส้กรอกไปผัดก่อนนะ เสร็จแล้วต้มเส้นแล้วพักไว้แล้วก็เอามาลงตอนผัดไส้กรอกกับเบคอนเสร็จแล้วอ่ะ very good เลย
Very good เลยเหรอ
ใส่เบคอน
รู้ ดูเป็นรู้ ใส่น้ำพริกมั้ง
กดไปลองเลยคละกันเลยนะคละกันเลยแบบเด็กๆที่กินเผ็ดถ้าใครไม่กินเผ็ดมากก็ใส่ซอสไม่ต้องหมดก็ได้
ใช่คือจริงๆอะอยากให้ลองครับว่าเราชอบแบบไหนจริงๆมันลองกันได้
มันคละนี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าจริงๆแล้วแบบบางทีอะเอาจริงนะผมทำไงรู้ไหมผมเป็นคนที่ชอบกินแซ่บมากบวกหนึ่งเนี่ย